สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมา รีวิวกระปะนะฮะ <laughs> นั่นแหละครับทุกคนเข้าใจไม่ผิดแล้ว ผมจะมารีวิวกระปะนะครับ มาดูว่าน้องเนี่ยเก่งยังไงนะครับ ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ไม่มีตัวฟาร์มใช่ไหมตัวนี้จะเป็นตัวละครที่ แนะนำให้เอามาฟาร์มอีกตัวนึงนะฮะแต่ตอนนี้มันก็ มีตัวฟาร์มประจำแล้วหาง่ายเหมือนกันนะฮะเพราะงั้น น้องจะไปอยู่ในโหมด พี วี พี แทน นะเป็นไง เดี๋ยวมาดู skill กันนิดนึงว่าน้องเก่งยังไงนะครับ skill แรก อืม โจมตี นะครับโจมตีธรรมดา ด้วย damage เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้า skill เต็มอือหือแค่ damage ต้นก็แรงแล้วนะ passive นะฮะ passive บอกว่า น้องจะ boost damage ของตัวเองนะครับ ทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บ stack ได้สี่ครั้ง เออยังโหดเลย สามสิบ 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 คูณสี่ ได้ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ boost attack attack หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันบวก attack attack ต้นอะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะคือเยอะนะ ค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยนะ เออมันบวกเข้าไปสมมุติถ้าเนี่ย attack รวมผม สามพัน บวกกับ สี่พัน ใช่ป่ะเป็น เจ็ดพัน attack ต้นบวกเข้าไปอีก เจ็ดพัน กับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ แปดพันสี่ร้อย เป็น แปดพันสี่ร้อย บวกกับ แปดพันสี่ร้อย attack ต้นก็หมื่นกว่าถ้าครบสี่ turn ผมเข้าใจไม่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นอย่างนี้ นะครับเพราะว่าเมื่อจบ turn ปุ๊บเนี่ยมันจะบวก stack ทุก turn ทุก turn turn ละหนึ่งขั้นจนครบสี่ขั้นพอครบสี่ขั้นปุ๊บ attack ต้นแรงมาก เออแต่ข้อเสียของน้องคืออะไรรู้ป่ะ นะครับ skill นี้ skill นี้คือ มันจะ ทำ damage สูงสุดแค่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage หมู่แต่เป็น damage หมู่นะ สูงสุดแค่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่ามันสมัยนี้มัน damage หมู่เนี่ย อืมที่เป็นเป้าเดี่ยวเนี่ย damage แบบเนี้ยมันมันก็ไม่แรงมากนะฮะ มันก็ไม่แรงมากแต่เขาบอกว่าอะไร เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับแล้วก็ damage อันนี้ เหมือนมันจะ เหมือนมันจะเพิ่มขึ้นป่ะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอีกฝ่ายมี เอช พี มากกว่า สี่สิบ อ่าประมาณนั้น คล้ายๆกับอ่าคุโรคุโรมุโจเลยก็คือถ้าอีกฝ่ายเหลือเลือดมากกว่าห้าสิบเนี่ยคุโรมุโจจะทำ damage เพิ่มใช่ป่ะตัวนี้คล้ายๆกันนะครับ อ่ะ ความโหด ก็คือเนี่ยแหละ passive มันนะครับเพิ่ม damage ไปเรื่อยๆจนครบสี่ turn damage ถือว่า น่ากลัว <laughs> น่ากลัวนะฮะน่ากลัวแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูกันว่าว่ามันน่ากลัวจริงเปล่า เดี๋ยวไปลองในอะไรดีโกริว โกริวซะหน่อยนะครับ ไหนๆก็ทำมาแล้ว เราน่าจะไปลอง พี วี พี กันสักหน่อยเนาะ คืนนี้ อ่า เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยววันว่างๆนะฮะ ว่าจะต้องหาแบบ พี วี พี สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ อ่า ทีม เอากระปะลงนะครับ เอาน้องหุ่นลงละกันเพื่อความเรียบง่าย อ่ะ บง buff ก็ไม่อะไรมากละกัน เดี๋ยวจะ buff ให้สุดนะ buff แบบสุดๆนะครับ เหลือน้องอีกตัวหนึ่งตัวไหนอะ น้อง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  อ่า นี่นะครับ ฮิว
気持ちは伝えねば届かぬぞ。
มีไฟ มีไฟครบแล้ว เหลืออะไรอีกตัว buff น้องเซนจัดไป จัดไป full buff นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน full buff เลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่า damage จะขนาดไหน
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
โอ้โห หลายหลายดาบมาก ตู้ม <laughs> สองพันเจ็ดเลยนะฮะ ไม่ธรรมดา
どんなに遠い道のりでも
โอเค อันนี้ยัง turn แรกอยู่
我は必ず縁を
อาวุธมายัง
痛くないのじゃ。
buff มายัง buff มายัง buff น้อง ผมมองไม่เห็น buff น้องอะมันขึ้นหรือยัง skill ตูมสามหมื่นสาม
強要するものでも
<laughs> เพิ่มอีกแล้วนะ เพิ่มอีกแล้วนะ
するものでも。
อย่างแรงเลย ไกลแล้วนะฮะ ปักต่อ
我が必ず
โอ้โหห้าดาบ
お主を幸せにしてみせよう。
ฟูโอ้โหเก้าหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเซนเกินไปปะ น้องเซนเกินไปนะแสงหน้า ลอยหน้าลอยตาอยู่งี้ ไม่ได้ อือเป็นไงล่ะ น้องเซนนี่จะมารีวิวแทนกระป่าไม่ได้นะ เมื่อกี้ดวงดีที่น้องเซนตีตีติดขีนะฮะ เอาใหม่ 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 ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องลบคำสบประมาทของกระปะนะครับ กระปะที่ใครๆดูถูกกัน
気持ちは
ไม่ได้นะครับ
伝えねば届
เราต้องลบคำสบประมาทนั้น แสดงอานุภาพให้เขาดูกระปะ เอ้ย ในโหมดพวกผจญภัยพวกนี้นะครับ
どんなに遠い道のりでも
พี่แกเนี่ย อาจจะไม่ได้เห็นศักยภาพเท่าไหร่นะครับแต่พี
我は必ず縁を結び
วี พี อาจจะได้เห็นแน่นอน ตูมแรก อื้อหือ สองพัน สองหมื่นสาม ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่
縁を強要するものでも
ต่อไปนะครับสองดาบยัง
奪するものでもない。
เอ้ย ผมจิ้มที่กระปะมันก็เลยมองไม่เห็นอะ อ่า มาแล้วหนึ่งดาบแล้ว เห็นบ้านหนึ่งดาบบนสุดนะครับ เดี๋ยวเราดูสองดาบ เฮ้ย ดาบยังหมดไม่ได้ ปึ๊บ โอ้โห สี่หมื่น มาแล้ว สี่หมื่นทุกคน
我は必ず縁を結
โอ้โห ดาบมาแล้ว
び痛くないのじゃ。
ยังไงต่อครับ
呪符体。
我が必ず
ยังไงดาบดาบที่สามจะมีหรือไม่
お主を幸せにしてみせよう。
โอ้โหน้องเซนอีกแล้วแย่งซีนอีกแล้ว น้องเซนแย่งซีนอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมอีกฝ่ายเลือดเหลือน้อย damage จะลดลง
我を甘く見る。痛くない。
มารอบนี้ต้องมาแล้วรอบที่สี่เนี่ยเห็นปะข้างบนจะเป็นสี่ดาบ buff เยอะมาก มี buff ของน้องโอ้โหน้องเซนอีกอะ เฮ้ยอือหือหมื่นแปด damage เบาลงชัดๆเฮ้ยเฮ้ยกระปะตายอ้าว
どんなに遠い道のりでも我は必ず縁を結び
ไม่ได้ดิอย่างนี้ไม่ได้ น้องเซนต้องแก้แค้นแล้วแหละน้องเซนดึงเลย
縁は競争するものでも妥協するものでもない。
ดึงเลยลูกเดี๋ยวแพ้ ดึงเลยเออสองหมื่นโอ้โหน้องเซน คาดหวังมากนะ โอเค ยังได้อยู่นะครับ โอ้โหกระปะตาย <laughs> กระปะตายทุกคน
我必ずお主を幸せにして。
โอ้ยอย่างเศร้าเลยโอเคน้องเซนแก้สถานการณ์เรียบร้อย โอ้สรุปว่าผมกระปะผมนี้มันจะได้ไหมเนี่ย อ่ะโหมดนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เราลองไป ไปโหมดตีเขตกันบ้างนะครับถ้าใน พี วี พี เนี่ยอาจจะเห็นภาพมากขึ้นอ่า เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่าเก่งจริงเปล่า เอากระปะมาแทน แทนอีบาเลย ฟืบ แล้วก็ อ่า น้องเซนมาแล้ว ต่อไปเป็น ฮิโยฮิโยน้องฮิโยเออเนี่ยแหละ full team เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
今日もいいお天気。
กระปะอยู่หน้านี่เดี๋ยวจะได้ไม่แบบไม่มีใครมาแย่งซีนนะฮะ ปะ เล่นมือเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวทีมนี้เหรอ
みんなを傷つけないでください。
โอเทงูกับโยโต อย่าไปหย่องครับอย่าไปกลัวเอ้ยแต่ทีมเราอ๋อมีฮิวแล้ว เอ้ากระปะโดนดึงอ่ะทุกคน
大丈夫
โอ้โหโล่โล่มาสองโล่ เจอสองโล่เข้าไปเลื่อนไม่ลด ยังเหลือโล่ไว้ใช้ต่อ ยังแจม สงสัยจะโดนดึงอีกผมใช้ skill ไปก่อนเลย ตัดไฟ ตัดไฟด้วย skill นี้ ปื๊บเรียบร้อยเอากบตาย
邪魔する。
โอ้
みんな死んで。
ตีไม่ผ่านโล่อะคิดดูทุกคนเกินไปปะ เออ ยังดุเลยครับ จัดยาโอไปโอ้โหหมื่นสอง ไม่เบาเลยนะ
喜び。
มาเลยโอเทงูเป่าอือหือโล่มาโล่มา เป็นไงล่ะ กระเป๋าผมอยู่ไหนอ๋อหลบอยู่ตรงนี้
私が恨みは深く
โอเค มี buff damage แล้ว
怖いものですよ。
เอา buff นี้ไปนะครับ ทำไมน้องเซนชอบชอบแซงอยู่เรื่อยเลย เอาอีกอีกทีนึง เดี๋ยวดูนะครับว่าอานุภาพของกระปะ ยังอีกยังอีก ยังจะแย่ง เออ เดี๋ยวดูอานุภาพของกระปะว่า skill นี้แรงแค่ไหนนะครับ เห็นปะสามดาบ ตุ้ม โอ้โหสามหมื่นอือเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อย่าดูถูกนะครับ อย่าดูถูก เอ้ย ยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เออ ทีมนี้โอ้โหอินุยาชาด้วย กับอีบา ฮ่ายากนะ ยากนะ ไม่เป็นไรแต่สู้ได้นะครับ
私の力が神に及ばないとでも。
โอเค
傷つけないでください。
กันก่อนนะครับ เดี๋ยวตาย
ほやほや。
กบเล้งมา ยังไงก็น้องเซนแซงอยู่ดี ถ้าน้องเป็นถ้าเกิดน้องเซน speed สูงๆหน่อยเนี่ย ยังไงก็แซงนะ
私は何だってできるの。
อีบา โอ้โหกระปะ เฮ้ย มันบีบกระปะผมตาย
絶対に諦めちゃダメ。
เอ้ย แบบนี้มันไม่ได้ปะ
これで大丈
โอ้โห ไม่ได้แล้วอย่างนี้ ไม่ได้ ไม่ได้
夫。喜びとか。
ต่อไปอีกฝ่ายเป็นกบใช่ปะ เคลียร์กบก่อนเลย เคลียร์กบก่อนเลย เดี๋ยวไฟลด เดี๋ยวไฟลด อ่า อันนี้ศูนย์ไฟอะ ตีลดดาบ มี buff damage แล้วใช่ไหม เอา buff อันนี้ไปนะครับ ดาบแรก กับปะดาบแรกนะครับ เดี๋ยวดู ฟึบ ตุ้ม โอ้โหหายกตี้ อือเป็นไงล่ะ บอกแล้วอย่าดูถูกกระปะ อย่าดูถูกกระปะนะครับ
私は何だってできるのだ。
ความโกรธกริ้วนี้ ธรรมดาที่ไหน เฮ้ย อันนี้มันโล่อะไรอะโล่ของอะไร
琥珀は逃げません。
โล่ของอินุยาชา สองดาบแล้ว เป็นไง เฮ้ย หรือว่ามันกระปะมันจะ buff มันจะ buff ทั้งตี้ปะดูดิ ดาบที่เป็นกรอบสีเหลืองๆเนี่ย เหมือนมันจะ buff ทั้งตี้เลย ใช่หรือเปล่า ยัง ยังไม่เห็นผล เดี๋ยวไปรอบที่สามนะครับ ความเก่งของมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับโหรอบนี้โหยมีตัวชุบด้วยทามะโมะอู้แต่ดาวน้อยอะ่ะ ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีกระปะเลย ไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะครับ
喜び。
ทามะโมะบึ้มทีเดียวตายเลยปะเนี่ย แต่ว่าเราเราเอาฮิโยริโบมาก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
ください。
มาน้องกงน้องกบมาเถอะ
ほやほや。
เออ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวมีแม่งูด้วยเหรอ รถเกาะ
邪の道は蛇。
หุยแช่แข็งว่ะทุกคน
これでよ。
โอ้มีโล่ มีโล่ มีโล่
逃げません。失敗しない。
私がみんなを守るから。
นี่ขนาดทามาโมะนะเนี่ย สบาย ตีไป ต่อไปเป็น turn ของกบ อะ เสกพายุใส่กบ ลด damage ไป อ่า เห็นปะดาบขึ้นมาแล้ว กระปะมีดาบแล้ว
私の力をみんなに。
เดี๋ยวรอรอบต่อไป มาแน่นอน <laughs> ซาจิกิใช่ไหม ซาจิกิเอารถไฟไป
私が預かっておくね。
สบายทุกคน เล่นกระปะไม่ไม่ค่อยยากครับ
百鬼延年。
โอ้โหโมะ เกือบตาย โมเล่นเกือบตาย อ่าเล่นก่อนเล่นก่อน ต่อไปเป็น turn ของแม่งู อ่ะจัดแม่งูซะหน่อย อือถ้าคีนี่ตายเลยนะเนี่ย buff damage มายัง เอาลด damage ไปก่อน เออ อันนี้เป็นอะไรลดเกาะปะ กระปะผมโดนอีกแล้วเหรอ โดนบ่อยเกินไปแล้วนะ ดู เซนตัวเดียวนี่แทบจะถล่มทั้งทีมเลย แข่งไปสองตัวแล้ว มาดูกันครับ skill skill เดียวจะสามารถชนะได้หรือไม่ ตุ้ม โอ้โหเรียบร้อย หายกตี้ อือเกินไปแล้ว <laughs> อย่างชอบเลยครับ อือ อุ๊ยกระป๋าหาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เป็นไง
大丈夫。
บอกแล้ว อย่าดูถูกกระปะผม น้องนี่เก่งมากนะครับ ความเก่งของน้อง นี่เป็นเขาเรียกว่า โหสามหมื่นน้องเซนเกินไปปะ เรานี่จะแซงหน้าแซงตานะ ทุกรอบเลยนะเราเนี่ย วันหลังเดี๋ยวไม่เอาลงด้วยละ อืม โอ้โห ได้ได้ของครบเลยนะครับ เป็นไงทุกคนเป็นไงบ้างกระปะนะฮะ ถามว่ากระปะทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ พี วี พี แล้วนะ <laughs> เพราะว่า อ่า ตัว ตัวละครที่มันหาง่าย ก็ตัวฟาร์มอะไรก็มีหมดแล้ว เหลือน้องน่าจะเอาไว้ลง พี วี พี เดี๋ยวเหลือเหลือแค่ผมเนี่ยจะลองไป test ดูว่า มันจะสามารถลง พี วี พี ได้ขนาดไหน เออ แต่ผมว่าเรื่องถ้าเกิดว่ามัน buff damage ของมันเนี่ย คือ buff ทั้งทีมได้จริงๆนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ โอ พี มาก เก่งมาก คือผมเล่นกับกับปากกับน้องเซนสองตัวเงี้ยปุ๊บอะ น้องเซนนี่คือ damage แรงเลยนะ buff ทั้งคู่อะตัว buff ทั้งคู่อะคือ damage จะแรงจะแรงขึ้นทันที นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย skill buff ซะด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ทุกคน ใครยังไม่ลองเล่นก็ลองเล่นดูก็ได้นะเพื่อจะสนุกนะครับ เออถามว่าผมเนี่ยให้คะแนนเท่าไหร่ เต็มเต็มห้าเลยนะ สาม <laughs> สามนะครับ เพราะว่าน้องลงไปลงได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่า พี วี พี อ่ะได้อยู่นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ